เอค่ะ
แปด A อ่า อย่างนี้ดูเหมือนใกล้จะได้ห้องแล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้าสีขาวโยนเข้ามาล่ะ ถ้าสมมติสีดำกิน อันนี้คือห้องไหน อันนี้คือห้องปลอม เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้เชื่อมกันเม็ด เอ แปด ไม่ได้เชื่อมกับกลุ่มเพื่อน มันยังโดนเอาตอนนี้ได้อยู่ แต่ว่าเม็ด ซี เก้า ยังไม่ใช่
สี่เก้าไม่ใช่ เห็นไหมบอกแล้ว
แล้วก็มี
เพราะว่าตีผิด
เม็ดสุดท้าย บีเก้า
เขาบอก เขาบอก C เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้า บีเก้าตัวนี้
ดู
สีขาวเชื่อม สีดำทำยังไงต่อดีคะ
มาดูผิดเอา ดู นี่ตีด้วยนะ เห็นไหมมา มาผิด
กินที่เอแปดครับ
พูดถูก โอเคเอาใหม่เอ้ยไม่ใช่น้อยที่ตีหนึ่งพัน
อ่าเดินที่เอ แปด อันนี้ก็คือกินนะ ถ้าสีขาวคิดจะโยนเข้ามาทำให้เขาไม่ได้ห้องใช่ไหม ดูดีๆสีขาวก็ยังเหลือหนึ่งลมอยู่
ดูดีๆ
ต่อไปตาสีดำ อันนี้สีดำก็ต้องเดินกินอยู่แล้ว ถ้าสีขาวเชื่อม
มาเอามือขึ้นได้ไหม
อันนี้สีดำก็ง่ายเหมือนกัน สีดำก็กลับมาเชื่อมเหมือนกัน
เอา
อันนี้สีดำก็ได้สองห้อง อ่า อันนี้สีดำก็รอดแล้ว
โอเค
อ่า เดี๋ยวย้อนให้ดูใหม่
แล้วนิ้วกลางคุณอะมันงอไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่ง
เอาเอา เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลย
เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลย
ก็คือ บีเก้า ถ้าสีขาว เอานี้ก่อนก็ได้ สีดำก็ต้องปิดนี่ พอสีขาวกิน สีดำต้องโยนอีกรอบ สีขาวกินอีก ดูดีๆสีขาวแล้วหนึ่งลม สีดำก็กินได้
อู
หรือ้ถ้าจะทิ้งไว้ก็ได้นะ
อู
เพราะว่าถ้าสีขาวกลับมาเชื่อม
้
อันนี้สีขาวก็เหลือหนึ่งลมอยู่ดี สีดำก็กินได้อยู่ดี หรือว่าถ้าสีขาวเชื่อมใช่ไหม สีดำก็กิน สีขาวกินนี่ไม่ได้นะ เพราะว่าสีดำก็กลับมาเชื่อมสองห้องเหมือนกัน
อู
ก็
้
สีดำก็รอดอยู่ดี สีขาวโยน สีดำก็กิน ถ้าสีขาวเชื่อม สีดำก็ปิด อ่า คนนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึง มีหลายตลบหน่อย โอเค วันนี้ก็มีโจทย์แค่นี้ ยังโอเคอยู่